เพียงแค่กินอาหารนี้ก็ช่วยฟันแข็งแรงเหงือกแข็งแรงได้จริงเพียงแค่นี้เพียงแค่กินอาหารนี้ก็ช่วยฟันแข็งแรงและเหงือกแข็งแรงเนื่องจากผิวเคลือบฟันเป็นเนื้อเยื่อที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายของเราปกป้องผิวเคลือบฟันก็คือป้องกันฟันให้แข็งแรงที่สุดได้โดยการเพิ่มอาหารที่มีคุณค่าต่อฟันอาหารช่วยฟันแข็งแรงเหงือกแข็งแรงอาหารที่ช่วยทำให้สุขภาพฟันแข็งแรงเหงือกสุขภาพดีมีดังต่อไปนี้ 1. อาหารที่มีเส้นใยเนื่องจากเส้นใยจากอาหารจะช่วยขจัดคราบอาหารที่ติดอยู่บนฟันและในระหว่างการเคี้ยวเส้นใยก็จะถูกขัดถูสิ่งที่ติดแน่นบนฟันให้หลุดออกไปได้ได้แก่ผักใบเขียวมีไฟเบอร์ซึ่งมีประโยชน์และมีคุณค่ายอดเยี่ยมต่อฟันเนื่องจากการต้องเคี้ยวหลายครั้งเพื่อบดผักและผลิตน้ำลายซึ่งทำความสะอาดชะล้างฟันและยังช่วยลดความเป็นกรดได้อีกด้วย 2. ชาเขียวมีฟลูออไรด์ช่วยเสริมสร้างทำให้ฟันแข็งแรงสุขภาพฟันดีการดื่มชาเขียวต้านโรคเหงือกและการดื่มชาเขียวอุ่นๆบรรเทาอาการเหงือกอักเสบได้มีการวิจัยยืนยันแล้วว่าชาเขียวมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์สามารถต่อสู้แบคทีเรียและโรคภัยต่างๆได้ดีชาเขียวจึงมีความสามารถในการปกป้องฟันคือป้องกันคราบหินปูนไม่ให้เกาะฟันโดยปกติแล้วน้ำชาก็มีฟลูออไรด์ในตัวอยู่แล้วที่จะช่วยป้องกันฟันผุและช่วยทำให้ผิวเคลือบฟันแข็งแกร่งได้เป็นอย่างดีและนอกจากนี้ชาเขียวที่ดื่มเป็นประจำยังช่วยทำให้สุขภาพเหงือกแข็งแรงได้ดีอีกด้วยรายงานผลจากการดื่มชาเขียวพบว่าผู้ที่ดื่มชาเขียวอย่างน้อยวันละ1แก้วจะมีความเสี่ยงเป็นโรคเหงือกปริทนน้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่มชาเขียวโดยโรคปริทนหรือโรครำมะนาดเป็นสาเหตุมาจากแปรงฟันไม่สะอาดคราบอาหารตกค้างทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียจนเป็นแผ่นคราบจุลินทรีย์กลายเป็นหินปูนสะสมบริเวณร่องเหงือกรอยต่อระหว่างเหงือกกับฟันทำให้เกิดเหงือกอักเสบบวมแดงเลือดออกง่ายโดยเฉพาะขณะแปรงฟันนักวิจัยจึงเชื่อว่าใบชาเขียว มีสารคาเทชิน ช่วยปกป้องและบรรเทาอาการอักเสบ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเหงือกที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียในช่องปากนั่นเอง โดยหากรักษาสุขภาพเหงือก ซึ่งเป็นรากฐานของฟัน ก็จะทำให้ฟันแข็งแรง ดังมีรายงานพบว่าผู้ที่ดื่มชาเขียวอย่างน้อยวันละ1แก้ว มีจำนวนฟันเหลือมากกว่าผู้ที่ไม่ดื่มชาเขียว โดยผู้ที่มีฟันเหลือน้อยกว่า 20 ซี่มีเพียง 19% ฉะนั้นจึงขอแนะนำว่าเราควรดื่มชาเขียวอุ่นๆ เพื่อบรรเทาอาการเหงือกอักเสบและแก้ปัญหาจำนวนฟันที่มีเหลือน้อยลงได้เป็นอย่างดี โดยขอแนะนำให้ดื่มชาเขียวชงชาเขียวร้อนขณะอุ่น แต่ไม่ใช่ชาเขียวแช่เย็นผสมน้ำหวานบรรจุขวด และไม่ใช่ชาเขียวที่เติมน้ำตาล 3. นมและโยเกิร์ต เพราะแคลเซียมเป็นส่วนประกอบของฟัน อาหารที่ทำจากนม รวมถึงชีสประกอบด้วยแคลเซียมซึ่งมีประโยชน์ต่อฟันและกระดูก ฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม เช่นชีสและนม จะมีส่วนประกอบของโปรตีน คาเซอีน ซึ่งช่วยซ่อมแซมรักษาผิวเคลือบฟัน ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับเหงือกและฟันของเรานั่นเอง 4. ชีส เพราะชีสมีฟอสเฟตป้องกันแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของฟันผุช่วยรักษาสมดุลของกรดและด่างในช่องปากอีกด้วย ฉะนั้นการเคี้ยวเนยแข็งก็เป็นการช่วยลดกรดในช่องปาก โดยแบคทีเรียจากคราบหินปูนเกาะบนผิวฟันจะเปลี่ยนน้ำตาลจากอาหารให้กลายเป็นกรดและสารพิษ ดังนั้นกรดที่สร้างแบคทีเรียก็จะทำลายเคลือบฟันจนผุและสารพิษก็จะทำให้เหงือกอักเสบลุกลามมากขึ้น แต่เนื่องจากการกินเนยแข็งรวมกับอาหารจะมีประโยชน์และยังช่วยลดความเป็นกรดได้อีกด้วย พิสูจน์โดยเปรียบเทียบความเป็นกรดในช่องปากหลังกินอาหาร นักวิจัยวัดค่าความเป็นกรดในช่องปาก ผลปรากฏว่าเนยแข็งเท่านั้นที่จะช่วยลดความเป็นกรดในช่องปากได้ดี ฉะนั้นนักวิจัยจึงเชื่อว่าเนยแข็งมีโปรตีนสูงแต่ต่างกันตรงที่เนื้อสัมผัสจึงทำให้ต้องเคี้ยวเนยแข็งก่อนกลืน และการได้เคี้ยวจึงยิ่งกระตุ้นให้ผลิตน้ำลายเพิ่มขึ้น จึงช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดในปาก พร้อมกับการชะล้างคราบอาหาร ลดการยึดเกาะและการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบนผิวฟัน นอกจากนี้เนยแข็งยังอุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัสจึงช่วยคืนแร่ธาตุให้ฟันแข็งแรงอีกด้วย 5. ลูกเกดกินลูกเกดฟันไม่ผุ การกินลูกเกดแทนขนมขบเคี้ยวช่วยป้องกันฟันผุได้ จากการศึกษา ล่าสุดพบว่ากินลูกเกดเป็นการไม่เพิ่มความเป็นกรดในช่องปากจึงไม่ทำลายเคลือบฟัน จากการศึกษายังยืนยันว่าลูกเกดมีความเหนียวหรือระยะเวลาติดฟันก็ไม่นานถึงขนาดทำให้ฟันผุได้เหมือนขนมหวานอื่น และสำคัญที่สุดคือลูกเกดอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของฟันผุ ฉะนั้นลูกเกดจึงมีสรรพคุณช่วยป้องกันฟันผุได้ดีมาก เหมาะสำหรับเป็นขนมขบเคี้ยวช่วยป้องกันฟันผุได้เป็นอย่างดี 6 แอปเปิลแครอทขัดฟันขาว แครอทและผักผลไม้สดต้องเคี้ยวหลายครั้งอย่างแอปเปิลลูกแพรและแตงกวาล้วนแล้วแต่ช่วยทำให้ฟันแข็งแรง เพราะการเคี้ยวจะช่วยขัดขวางคราบหินปูนที่เต็มไปด้วยแบคทีเรียและช่วยทำความสะอาดฟันและเหงือก ผักและผลไม้ที่มีวิตามินเอสูง เช่นมะละกอ มะเขือเทศ แครอทจะช่วยการก่อรูปของผิวเคลือบฟัน ช่วยทำให้ฟันขาวขึ้นได้ จึงขอแนะนำให้กินแอปเปิลวันละ1ผล หรือผักอีก2ชนิดเป็นมื้อว่างหรือหลังมื้ออาหาร จากนั้นกลั้วปากด้วยน้ำสะอาด เพียงเท่านี้ก็จะช่วยชะล้างน้ำตาลและคราบอาหารออกจากผิวฟันได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นการกินที่ช่วยทำความสะอาดฟันไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือกินแอปเปิลแครอทผักชีฝรั่ง โดยมีคุณสมบัติทำความสะอาดฟัน ทำหน้าที่คล้ายแปรงสีฟันช่วยขัดฟันขณะเคี้ยว โดยความเป็นกรดอ่อนๆของผักชนิดนี้มีผลช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำลาย และเพิ่มสภาพความเป็นด่างภายในช่องปาก และผักผลไม้ที่มีเนื้อสัมผัสหยาบและมีใยอาหาร ก็คือเป็นลักษณะพิเศษที่ช่วยทำความสะอาดฟัน และช่วยขัดฟันให้ขาวสะอาดมากขึ้นได้ 7. น้ำแครนเบอรี่ ป้องกันฟันผุและลดคราบหินปูน โดยผลแครนเบอรี่แห้ง ป้องกันเหงือกไม่ให้อักเสบ ผู้เชี่ยวชาญด้านช่องปากค้นพบว่าน้ำแครนเบอรี่ช่วยป้องกันฟันจากแบคทีเรีย และสกัดกั้นเอนไซม์ของแบคทีเรียที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างคราบหินปูน โดยแครนเบอรี่อุดมไปด้วยวิตามินซี แคลเซียม สารสำคัญ ซึ่งนักวิจัยเชื่อว่าสารเหล่านี้มีคุณสมบัติยับยั้งไม่ให้แบคทีเรียก่อฟันผุเกาะติดบนผิวฟัน ช่วยลดคราบหินปูน ลดโอกาสการผลิตกรดจากแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของฟันผุ ปัจจุบันมีการวิจัยต่อเนื่อง เพื่อสกัดสารสำคัญจากแครนเบอรี่ มาบรรจุเป็นยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปาก 8 เกรปฟรุตยับยั้งเลือดออกตามไรฟัน มีเลือดออกบ่อยขณะบ้วนปากได้แก่อาการเลือดออกบ่อยขณะบ้วนปากหรือแปรงฟัน นำไปสู่ปัญหาโรคเหงือกระยะยาว จึงควรทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น ฝรั่ง มะขามป้อม มะขามเทศ เงาะ เพราะวิตามินซีในผลไม้เหล่านี้ช่วยรักษาเหงือกให้แข็งแรง นักวิจัยทดลองโดยผู้ป่วยที่มีปัญหาเลือดออกตามไรฟัน หันมากินเกรปฟรุตวันละ2ผล ใช้เวลาเพียง2สัปดาห์ พบว่าผู้ป่วยมีระดับวิตามินซีในเลือดเพิ่มขึ้น และมีการเลือดออกตามไรฟันลดลง เพราะเกรปฟรุตมีวิตามินซีสูง สำคัญต่อการสร้างคอลลาเจน โครงสร้างหลักของกระดูก รวมทั้งทำให้เหงือกแข็งแรง ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ช่วยป้องกันฟันผุได้แก่ ส้ม เชอร์รี่ ฝรั่ง มะกอกไทย มะขามป้อม กล้วย มะละกอสุก สับปะรด โดยควรกินผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ให้ได้รับวิตามินซีและแร่ธาตุชนิดอื่นร่วมด้วย เพราะวิตามินซีช่วยเหงือกแข็งแรง ลดอาการเลือดออกตามไรฟันได้เป็นอย่างดี ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ